ตอนแรกเหรอก็แบบงงๆเหมือนกันว่าเฮ้ยมันคืออะไรแล้วมันเกี่ยวมันแล้วมันจะเกี่ยวกับเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือก็เข้าใจว่าเหมือนอารมณ์ดูดวงทั่วไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันมีความน่าสนใจตรงบาร์โค้ด
อ่าเข้าใจว่ามันเป็น รหัสของชีวิตเราเนาะรหัสที่ไม่เหมือนกันเหมือนเป็นดวงชะตาของแต่ละคนที่มันถูกกำหนดมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เป็นคำถามที่ดีมาก บาร์โค้ดชีวิตมันคือเหมือน ดี เอ็น เอ ประจำตัวเรา ที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และมันสะท้อนบอกถึงอุปนิสัย ข้อดีข้อเสียที่ติดตัวเรามา รวมไปถึงเราสามารถเอามันไปต่อยอดพัฒนาให้เกิดประโยชน์ทั้งในเรื่องการงาน ความสัมพันธ์ในครอบครัวทุกอย่างในชีวิตเราอะครับ ก็คือเราสามารถดึงข้อดีมาใช้ แล้วก็เราจะได้รู้ทันข้อเสียเพื่อเอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ เพราะหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะ ไปพึ่งพาเรื่องของความเชื่อมากเกินไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราค้นหาจุดเด่นจุดด้อยของเราออกมาเนี่ยเราจะเอามาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้
ก็เข้าใจว่ามันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าตัวตนเราอะคืออะไรแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วเราอะควรต้องตั้งรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่เรียนอะก็ได้รู้ว่าเฮ้ยดาวของเราอะเป็นลักษณะไหนแล้วเราอะจะต้องมีดาวจรเข้ามายังไงบ้าง
อ่ามันทำให้เรารู้ว่าตัวเลขเนี่ยมีความสำคัญกันในชีวิตเราอ่ะยังไงบ้าง อย่างน้อยๆอ่ะเราได้รู้ว่า ดวงดาวเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับเรา
มันเหมือนมันมีผู้ช่วยอ่ะมันเหมือนมันมีคนแนะนำมันเหมือนมันมีคนเดินจับมืออ่ะและจับมือแบบจับแน่นมากนะแล้วไปส่งถึงที่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่วันเดียวนะแต่ถ้านับว่าภายในหนึ่งวันเนี่ยคุ้มค่ามากๆครับ โอ้โหต้องบอกว่าไงเดียฮะต้องบอกว่าซินแสบาร์โค้ดเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นมิติใหม่จริงๆมันเป็นมิติใหม่ของการใช้ชีวิตของไลฟ์สไตล์ดีกว่าผมไม่รู้จะใช้คำนิยามมันยังไงดีนะ
ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่เคยลองใช้อะค่ะก็อยากให้ลองโหลดแอปซินแสบาร์โค้ดเนาะโดยการผูกดวงอะค่ะที่เป็นวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดของตัวเองเนาะเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ว่าเฮ้ยมันใช้แล้วดียังไงกับเรา
อยากให้ เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษา
ดีนะคะ แนะนำค่ะถ้าถ้ามาเรียนเนี่ยก็ไม่ผิดหวังค่ะ
แล้วเรามาเติมความรู้ตรงเนี้ยมันเหมือนมันก็เพิ่มเสน่ห์ในชีวิตให้เราเวลาเข้าสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความรู้ตรงเนี้ยค่ะโอ๊ยแก้มว่ามัน มันดีนะ เวลาอยู่ร่วมกับคนอื่นเราเข้ากับสังคมได้ง่ายมากขึ้น
เลยอยากชวนเลยฮะอย่างน้อยคือมาลองอ่ะมัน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 ไม่ได้แบบเสียหายอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยถ้าเกิดมันดีขึ้นคุณไปต่อเฮ้ยถ้าเกิดมันยังไม่ใช่มันยังไม่อ่านมันยังไม่คุยกับคุณเนี้ย คุณก็แค่หยุด มันมันมันไม่มีอะไรเลยกลับกันคุณได้รู้องค์ความรู้นี้เพิ่มเติมด้วยอย่างน้อยก็เอาไปคุยหรือเอาไปโปรเทคตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับเลยอยากเชิญชวนทุกคนลองครับซินแสบาร์โค้ดนี่รับรองว่าคุณจะมีเหมือนมีพี่เลี้ยงแบบ อยู่ข้างๆเลยอย่างเงี้ยหันมาอ้าวเฮ้ยโอเคเราเองนี่นาอะไรอย่างงี้ประมาณนี้เลยฮะใช่ครับ
ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับว่าเราทุกคนเกิดมาเนี่ยไม่มีใครเหมือนกันนะครับแม้ว่าเราจะเกิดในช่วงเดือนเดียวกันหรือแม้แต่วันเดียวกันเองนะครับเวลามันก็เป็นตัวที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีลักษณะพิเศษเฉพาะที่แตกต่างกันอยู่แล้ว สิ่งสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยไม่เคยมีคู่มือชีวิตประจำตัวของเราคลาสคลาสเนี้ยจะตอบโจทย์และทำให้เรารู้ว่าคู่มือชีวิตประจำตัวเราถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราจะดึงจุดเด่นตรงนั้นออกมาใช้ยังไงและเราจะ ลบจุดด้อยนะครับหรือว่า พัฒนาตัวเองเพื่อให้ไม่มีจุดอ่อนเนี่ยได้อย่างไรครับ ก็ทุกๆคนที่สนใจนะครับแล้วก็คิดว่าเคยสงสัยในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของดวงในเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆก็ตามนะครับคลาสเนี่ยเป็นคำตอบหรือเป็นกระดุมเม็ดแรกครับให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมด แล้วเราเลือกก่อนแล้วเราจะไปเลือกได้ว่าเราอยากที่จะไปทางไหนยังไงต่อไปได้ครับ